งานเชื่อมเป็นกระบวนการที่ใช้สำหรับต่อวัตถุ ส่วนใหญ่เป็นโลหะและเทอร์โมพลาสติก โดยให้รวมตัวเข้าด้วยกัน ปกติใช้วิธีทำให้ชิ้นงานหลอมละลาย และการเพิ่มเนื้อโลหะเติมลงในบ่อหลอมละลายของวัตถุที่หลอมเหลว เมื่อเย็นตัวรอยต่อจะมีความแข็งแรง ประเภทของงานเชื่อมมี หก ประเภท การเชื่อมแก๊ส การเชื่อมไฟฟ้า การเชื่อมอัด การเชื่อมติ๊ก การเชื่อมมิก การเชื่อมใต้ฟัก วัสดุและอุปกรณ์ มีดังนี้ค่ะ อันตรายในงานเชื่อมและงานประกอบโลหะ หนึ่ง จากไฟฟ้าช็อต สอง ฟูมจากแก๊ส สาม รังสีจากการเชื่อม สี่ ท่าทางการทำงานที่ไม่เหมาะสม ห้า เสียงดัง และ หก จากเครื่องเชื่อมและอุปกรณ์ในการปฏิบัติงาน การออกแบบบูทติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคาร
เราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือการวัดขนาดเหล็กและการตัดเหล็กค่ะ การวัดขนาดเหล็กนะคะ เราจะวัดขนาดเหล็กด้วยกัน เจ็ด ขนาด คือ สองร้อยสามสิบ เซนติเมตร จำนวน หก ท่อน หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง เซนติเมตร จำนวน หก ท่อน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวน สิบสอง ท่อน ห้าสิบเจ็ดจุดหก เซนติเมตร จำนวน หก ท่อน สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร จำนวน สาม ท่อน หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสองห้า เซนติเมตร จำนวน สิบสี่ ท่อน แล้วก็ ห้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เซนติเมตรนะคะ จำนวน สี่ ท่อนค่ะ การวัดขนาดเหล็ก โดยขนาด หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง เซนติเมตร และ สองร้อยสามสิบ เซนติเมตร จะมีการตัดให้ได้มุม สี่สิบห้า องศา และใช้คัตเตอร์กรีดเหล็กให้เป็นรอย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ไว้สำหรับการตัดให้ได้ขนาดตามที่กำหนด การตัดเหล็กนะคะ เราจะใช้เครื่องตัดไฟเบอร์ ตัดตามขนาดของเหล็กที่เราวัดไว้เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เหล็กที่ตัดตามขนาดที่เรากำหนดแล้วค่ะ ต่อไปนะคะคือการเชื่อมเหล็กค่ะ นำเหล็กที่ตัดไว้ตามขนาดต่างๆ มาวางลงบนแบบของโครงเหล็กค่ะ เลือกเครื่องเชื่อมและต่อสายดินให้ถูกต้อง หมุนปรับกระแสไฟบนเครื่องเชื่อมให้เหมาะสมกับงานเชื่อม คือไม่ควรเกิน หกสิบ แอมป์ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของเครื่องเชื่อมและยี่ห้อของลวดเชื่อมหุ้มฟลักซ์ด้วย
ใช้ตัวจับลวดเชื่อม คีบลวดเชื่อมให้แน่น โดยจับทางด้านปลายที่ไม่มีฟักหุ้ม ถือลวดเชื่อมในองศาที่ตัวเองสามารถจะทำงานได้ถนัด แล้วจ่อไว้ใกล้ๆบริเวณที่เริ่มต้นเชื่อม
หลังจากเชื่อมแล้ว ให้เราทำความสะอาดรอยเชื่อมนะคะ โดยใช้ค้อนเคาะสแลกที่เกาะอยู่ตามแนวเชื่อม และใช้แปรงลวดปัดให้สะอาดค่ะ การเจียรอยเชื่อมค่ะ นำเครื่องเจียมาเจียตามรอยเชื่อมต่างๆ เพื่อเป็นการแต่งชิ้นงานค่ะ เจียโดยให้เนื้องานเป็นระนาบเดียวกัน ไม่ใช่เจียให้รอยเชื่อมหายไปนะคะ ที่สำคัญหากเจียหลายครั้งจะส่งผลให้ชิ้นงานมีความบางได้ค่ะ การขึ้นโครงเหล็กค่ะ นำเหล็กมาวัดโดยใช้ตลับเมตรและไม้ฉากให้ได้ขนาดตามที่กำหนดดังนี้ค่ะ ขนาดของเหล็กนะคะ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสองห้า เซนติเมตร จำนวน สิบสี่ ท่อน ขนาดของเหล็ก ห้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เซนติเมตร จำนวน สี่ ท่อน จากนั้นนะคะ นำเหล็กที่ตัดแล้วมาประกอบขึ้นโครงด้วยการเชื่อม โดยใช้ฉากตายวัดขนาดให้ได้องศาที่เหมาะสม
ใช้แม่แรงอัดไม้ตัวที เพื่อจับชิ้นงานให้มั่นคง และช่วยให้ขนาดของชิ้นงานไม่ผิดเพี้ยนขณะปฏิบัติงาน
การทาสี ก่อนที่เราจะทาสีนะคะ เราต้องเตรียมชิ้นงานให้พร้อม โดยใช้กระดาษทรายขัดสนิมที่โครงเหล็ก และใช้ผ้าแห้งเช็ดตามค่ะ เพื่อทำความสะอาดรอยสนิม และเศษฝุ่นต่างๆที่อยู่บนชิ้นงานค่ะ จากนั้นนะคะ เตรียมผสมสีเพื่อใช้ในการทาโครงเหล็ก โดยมีสัดส่วนของสีน้ำมันต่อน้ำมันสนเป็น สามต่อหนึ่ง ค่ะ
ใช้แปรงทาสีและลูกกลิ้งทาสี จุ่มสีพอประมาณ และทาสีที่โครงเหล็ก
ข้อควรระวังของการทาสีนะคะ เราไม่ควรจุ่มสีเยอะเกินไป เพราะจะทำให้สีหนา และชิ้นงานมีรอยหยดของสีได้ค่ะ การตัดไม้เพื่อติดตั้งเป็นบูชไฟฟ้า การตัดไม้นะคะ เราจะใช้เลื่อยวงเดือนในการตัดไม้ค่ะ โดยนำไม้อัดมาวัดให้ได้ขนาดตามที่กำหนดดังนี้ค่ะ ขนาดของไม้แผ่นใหญ่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คูณ สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร จำนวน สอง แผ่น ขนาดของไม้ด้านข้าง ห้าสิบเจ็ดจุดห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตร จำนวน แปด แผ่น และขนาดไม้ด้านบน ห้าสิบแปดจุดห้า คูณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร จำนวน สี่ แผ่นค่ะข้อควรระวังในการตัดไม้และการใช้โต๊ะเลื่อยวงเดือนนะคะ ควรสวมอุปกรณ์ป้องกันเศษไม้กระเด็นเข้าตาหรือจมูกค่ะ และโต๊ะเลื่อยวงเดือนที่เราใช้ตัดมีขนาดใหญ่ เราจึงจำเป็นต้องใช้คนจำนวนมาก เพราะไม้ที่เราใช้ตัดมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็หนักค่ะการใส่ไม้เพื่อติดตั้งเป็นบูชไฟฟ้า นำแผ่นไม้ที่ตัดไว้ใส่ตามตำแหน่งที่กำหนดไว้ได้เลยค่ะ แต่หากไม่สามารถใส่ไม้อัดได้ ให้ใช้ตะไบตะไบชิ้นงานให้มีช่องว่างที่กว้างขึ้น เพื่อที่จะทำให้ใส่ไม้อัดได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ยึดไม้เข้ากับโครงเหล็กด้วยสกรูค่ะข้อควรระวังของการใช้สว่านนะคะ ตรงดอกสว่านเมื่อหมุนจะเกิดความร้อน ดังนั้นควรระวังมือที่จับสกรู เพราะอาจจะทำให้เกิดแผลผุพองได้
เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะสิ้นสุดกระบวนการในการทำบูทติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในอาคารเป็นที่เรียบร้อยค่ะ